สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบน งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวย หาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบนสรุปเลขสามสูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบนเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขปักหลักหน่วยบนนะครับ ทั้งหมดมีสิบสูตรเป็นสูตรชุดที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะมีด้วยกันสามชุดสามสูตรนะครับเพื่อที่จะนำทั้งสามสูตรมาชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยบนนะครับ หาเด่นที่สุดนะครับในสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่ง ในชุดที่หนึ่งครับทั้งหมดสิบสูตรครับในสูตรที่หนึ่งวิธีการคิดการคำนวณก็ได้นำเลขรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสาม สองตัวล่างและสามตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบนนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดครับบวกหลักหน่วยคือเลขหกครับเท่ากับแปดบวกหกครับวิธีการบวกนะครับคือแสนบวกหกเท่ากับแปดแสนบวกหน่วยเท่ากับแปดบวกหกครับแปด หกเท่ากับสิบสี่ครับเอาสี่ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้สี่นับลดหนึ่งแต้มคือสามครับบวกจากเลขสามขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับต่อไปสูตรที่สองครับให้นำหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งคือเจ็ดครับหลักหน่วยคือหกครับอ่าเท่ากับเจ็ดบวกหกนะครับสูตรที่สองครับหมื่นบวกหน่วยบนเท่ากับเจ็ดบวกหก เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามครับได้สิบสามบวกสามตัวหลังนะครับเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือสองครับบวกจากเลขสองเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับนี่คือสูตรที่สองครับต่อไปสูตรที่สามครับ สูตรที่สามให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งก็คือสามครับบวกหลักหน่วยคือหกครับเท่ากับสามบวกหกครับในสูตรที่สามครับพันบวกหน่วยเท่ากับสามบวกหกได้เท่ากับเก้าครับได้เลขเก้าเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือแปดครับบวกจากเลขแปดเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สามครับ ต่อไปสูตรที่สี่ครับให้นำหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดก็คือสองครับบวกหลักหน่วยบนคือหกครับเท่ากับสองบวกหกครับในสูตรที่สี่ครับร้อยบวกหน่วยเท่ากับสองบวกหก สองบวกหกเท่ากับแปดครับได้เท่ากับแปดครับเมื่อได้เลขแปดก็นับลดหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับบวกจากเลขเจ็ดเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้านะครับสูตรที่ห้าให้นำหลักสิบบวกหลักหน่วยบนนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดครับบวกหลักหน่วยคือหกครับเท่ากับแปดบวกหกนะครับในสูตรที่ห้าครับแปดบวกสิบบวกหน่วยเท่ากับแปดบวกหกได้กับสิบสี่ครับเอาสี่ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้สี่นับลดหนึ่งแต้มคือสามครับบวกจากเลขสามเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่ห้าครับต่อไปสูตรที่หกครับให้นำหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยบวกเลขคงที่คือสามครับหลักสิบ สองตัวล่างก็คือห้าครับบวกหลักหน่วยคือหกครับบวกเลขคงที่คือสามเท่ากับห้าบวกหกบวกสามครับในสูตรที่หกครับสิบบวกสิบล่างบวกหน่วยบวกสามเท่ากับห้าบวกหกบวกสาม ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดบวก สิบเอ็ดบวกสามเท่ากับสิบสี่ครับเอาสี่ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือสามครับบวกจากเลขสามเพิ่มขึ้นไป ให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่หกครับต่อไปสูตรที่เจ็ดครับสูตรที่เจ็ดให้นำหลักหน่วยล่างบวก หลักหน่วยบนบวกเลขที่คือสามครับ อ่าหน่วยล่างนะครับก็คือสามครับบวกหน่วยบนคือหกครับบวกเลขที่คือสามเท่ากับสามบวกหกบวกสามครับในสูตรที่เจ็ดครับหน่วยล่างบวกหน่วยบน บวกเลขคงที่คือสามเท่ากับสามบวกหกบวกสามครับสามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองครับเอาเลขสองตัวหลังเลขทำสูตรเลยครับได้เลขสองก็นับลบหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับบวกจากเลขหนึ่งขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่เจ็ดครับต่อไปสูตรที่แปดครับให้นำหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยบนบวกเลขคงที่คือสามครับหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งออกนะครับก็คือศูนย์ครับบวกหน่วยบนคือหกครับบวกเลขคงที่คือสามเท่ากับศูนย์บวกหกบวกสามครับในสูตรที่แปดครับหน่วยสามตัวล่างที่หนึ่งบวกหน่วยบวกบวกหน่วยบนและบวกสามเท่ากับศูนย์บวกหกบวกสาม ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้าครับ ได้เลขเก้าเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือแปดครับบวกจากเลขแปดเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่แปดครับต่อไปสูตรที่เก้าครับสูตรที่เก้าให้นำหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองบวกหน่วยบนบวกเลขคงที่คือสามครับหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองคือสามครับบวกหน่วยบนคือหกครับบวกเลขคงที่คือสามเท่ากับสามบวกหกบวกสามครับในสูตรที่ ในสูตรที่เก้าในสูตรที่เก้าครับหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองนะครับบวกหน่วยบนบวกสามเท่ากับสามบวกหกบวกสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองครับได้สิบสองเอาสองตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่เก้าครับต่อไปสูตรที่สิบสูตรสุดท้ายครับให้นำหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามบวกหน่วยบนและบวกเลขที่คือสามครับหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามก็คือเลขสองครับ ครั้งที่สามก็คือออกหกแปดสองครับเลขคือสองครับบวกหน่วยบนคือหกครับบวกเลขที่คือสามเท่ากับหก สองบวกหกบวกสามครับสูตรที่สิบครับหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามบวกหน่วยบนบวกเลขที่คือสามเท่ากับสองบวกหกบวกสาม สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดครับเอาหนึ่งต้นหลังเป็นเลขทำสูตรนะครับหนึ่งครับได้เลขหนึ่งก็นับลดหนึ่งแต้มคือศูนย์ครับบวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สิบเป็นสูตรสุดท้ายครับเมื่อได้เลขทั้งสิบสูตรครับได้เลขทั้งสิบสูตรชุดที่หนึ่งครับสูตรชุดที่หนึ่งก็จะนับ แต้มชนกันนะครับนับเลขตัวเลขนับแต้มชนกันว่าเลขไหนที่ชนกันทั้งสิบสูตรก็จะเป็นเลขเด่น ปักหลักหน่วย บน ในชุดที่หนึ่งครับนับจากเลขหนึ่งกันนะครับนับแต้มเลขหนึ่งครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขหนึ่งไม่มีครับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไม่มีเลขหนึ่งก็ข้ามไปครับต่อไปเลขสองครับ เลขสองสูตรที่หนึ่งเลขสองไม่มีครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไม่มีเลขสองก็ข้ามไปครับต่อไปเลขสามครับ มานับแต้มเลขสามครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรครับเลขสามเป็นตัวที่หนึ่งชนสิบสูตรเลยครับเลขสามครับตัวที่หนึ่งครับสิบสูตรครับต่อไปเลขสี่ครับ มานับแต้มเลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรครับเลขสี่เป็นตัวที่สอง ชนสิบสูตรครับเลขสี่ครับ ต่อไปเลขห้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรครับเลขห้าเป็นตัวที่สามครับชน สิบสูตรครับต่อไปเลขหกครับนับแต้มเลขหกนะครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสูตรที่สี่ไม่มีเลขหกนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับไม่มีเลขหกก็ข้ามไปครับเลขเจ็ดครับต่อไปครับหนึ่งสูตรสองสูตร สูตรที่สามเลขเจ็ดไม่มีนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่มีเลขเจ็ดก็ข้ามไปนะครับต่อไปเลขแปดครับ เลขแปดนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร แปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับสิบสูตรเลขแปดเป็นตัวที่สี่ครับ เลขแปดนะครับเป็นตัวที่สี่สิบสูตรครับต่อไปเลขเก้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสูตรที่สิบไม่มีเลขเก้าครับไม่มีเลขเก้าก็ข้ามไปนะครับเลขเก้าไม่มีครับต่อไปเลขศูนย์ครับนับแต้มเลขศูนย์หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตร เลขศูนย์สูตรที่เจ็ดไม่มีเลขศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีเลขศูนย์นะครับเมื่อไม่มีเลขศูนย์ก็ข้ามไปครับสรุปนะครับ ตัวเลขทั้งสิบตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นับชน ทั้งสิบสูตรเลยครับนับชนทั้งสิบสูตรก็จะได้เลขเด่นที่ชนสิบสูตรอยู่ที่สี่ตัวเลยครับ เนี่ยสี่ตัวคือเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขแปดครับสาม สี่ ห้า แปดเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนชุดที่หนึ่งครับนี่คือสิบสูตรครับที่ชนสิบสูตรชุดที่หนึ่งนะครับเด่นสูตรชุดที่หนึ่งครับสี่ตัวครับสาม สี่ ห้า แปดนะครับสี่ตัวนี้จะมาหรือไม่ครับก็มาดูกันในชุดที่สองกันต่อครับมาสู่สูตรในชุดที่สอง นะครับสูตรชุดที่สองวิธีการคิดก็ใกล้เคียงกันครับ ผมได้ ดัดแปลงแนวทางคิดสูตรเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ ตัวเลขแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับให้ตัวเลขแม่นยำมากยิ่งขึ้น นะจะได้มีข้อมูลที่เลขเด่นที่สุดนะครับที่การคำนวณสูตรก็สูตรที่เดินเข้าเดินดีในแต่ละ สูตรก็อาจจะมีผิดสูตรนะในเป็นสูตรเป็นชุดนะครับชุดแต่ละชุดแต่ละชุดอาจจะพาให้ผิดอยู่สูตรหนึ่งก็จะผิดไปเลยผมก็ปรับปรุงแก้ไข แนวทางสูตรเพิ่มเติมขึ้นมาครับให้ความแม่นยำขึ้นมาอีกนะครับในสูตรปักหลักหน่วย บนนะครับสิบสูตรชุดที่สองวิธีการคิดการคำนวณก็เช่นเดียวเช่นเดิมนะครับเช่นเดียวกันนะครับนำรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกแปด เจ็ด สาม สอง แปด หก สองตัวล่างห้า สาม และก็สามตัว หลังนะครับสามตัว ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สาม แล้วก็หก แปด สอง สี่ เก้า สี่เป็นแนวทางการคิดการคำนวณในสูตรชุดที่สองนะครับ ทั้งหมดสิบสูตรเลยครับมาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสูตรที่หนึ่ง ให้นำหลักแสนบวกหลักหน่วยบนและบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งก็คือแปดครับหลักหน่วยบนหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือหกครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งเท่ากับแปดบวกหกบวกหนึ่งครับในสูตรครับ แสนบวกหน่วยบวกหนึ่งนะครับเท่ากับแปดบวกหกบวกหนึ่ง แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบห้าครับ ได้เลขสิบห้านะครับเอาห้าเอาเมื่อได้เลขห้าก็นับลดหนึ่งแต้มคือสี่ครับบวกตัวเลขจากเลขสี่เพิ่มกันไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรที่สองครับให้นำหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งคือเจ็ดครับบวกหลักหน่วยคือหกครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งเท่ากับเจ็ดบวกหกบวกหนึ่งครับในสูตรครับหมื่นบวกหน่วยบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดบวกหกบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเท่ากับสิบสี่ครับเอาสี่ตัวหลังเลขทำสูตรครับได้เลขสี่นับลดหนึ่งแต้มคือสามครับบวกจากเลขสามเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่สองครับต่อไปสูตรที่สามครับสูตรที่สามให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับ หลักพันรางวัลที่หนึ่งก็คือสามครับบวกหลักหน่วยบนคือหกครับบวกเลขที่คือหนึ่งเท่ากับสามบวกหกบวกหนึ่งนะครับในสูตรที่สามครับ พันบวกหน่วยบวกหนึ่งเท่ากับสามบวกหกบวกหนึ่ง สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบครับเอาศูนย์ตัวหลังครับเอาศูนย์ตัวหลังเลขทำสูตรนับลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่สามครับต่อไปสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่ให้นำหลักร้อยนะครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือสองครับบวกหลักหน่วยคือหกครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งเท่ากับสองบวกหกบวกหนึ่งครับในสูตรที่สี่ครับร้อยบวกหน่วยบวกหนึ่งเท่ากับสองบวกหกบวกหนึ่ง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าครับได้เลขเก้าบวกเลขทำสูตรนะครับนับลดหนึ่งแต้มคือแปดครับบวกจากเลขแปดเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้าครับสูตรที่ห้าให้นำหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับหลักสิบบนก็คือแปดครับบวกหลักหน่วยคือหกครับบวกเลขที่คือหนึ่งครับเท่ากับแปดบวกหกบวกหนึ่งนะครับในสูตรที่ห้าครับสิบบวกหน่วยบวกหนึ่งเท่ากับแปดบวกหกบวกหนึ่ง แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเท่ากับสิบห้าครับได้สิบห้านะครับเอาห้าตัวหลังนะครับเป็นทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือสี่ครับบวกจากเลขสี่เพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าละครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่คือสูตรที่ห้าครับต่อไปสูตรที่หกนะครับให้นำหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยบนนะครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับหลักสิบสองตัวล่างก็คือห้าครับบวกหลักหน่วยบนคือหกครับบวกเลขคงที่คือสามครับต้องคือหนึ่งครับเท่ากับห้าบวกหกบวกหนึ่งนะครับในสูตรที่หกครับสิบล่างบวกหน่วยบนบวกหนึ่งเท่ากับห้าบวกหกบวกหนึ่ง ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบสองครับเอาสองตัวหลังไปเลขทำสูตรครับได้สองก็นับลดหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับนี่คือสูตรที่หกครับต่อไปสูตรที่เจ็ดครับสูตรที่เจ็ดให้นำหลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับหลักหน่วยสองตัวล่างก็คือสามครับบวกหลักหน่วยบนคือหกครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งเท่ากับสามบวกหกบวกหนึ่งนะครับในสูตรที่เจ็ดครับหน่วยล่างบวกหน่วยบวกหนึ่งเท่ากับสามบวกหกบวกหนึ่ง สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอาศูนย์ต้นหลังนะครับศูนย์นับลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่เจ็ดครับต่อไปสูตรที่แปดครับสูตรที่แปดให้นำหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยบนบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับหลักหน่วยสามตัวล่างหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งออกห้า หนึ่ง ศูนย์หลักหน่วยคือศูนย์ครับบวกหน่วยบนคือหกครับบวกเลขที่คือหนึ่งเท่ากับศูนย์บวกหกบวกหนึ่งนะครับในสูตรที่แปดครับหน่วยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยบนบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์บวกหกบวกหนึ่ง ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดครับได้เลขเจ็ดเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือหกครับบวกจากเลขหกขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่คือสูตรที่แปดครับต่อไปสูตรที่เก้าครับให้นำหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองบวกหน่วยบนบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองก็คือสามครับบวกหน่วยบนคือหกครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งเท่ากับสามบวกหกบวกหนึ่งนะครับในสูตรที่เก้าครับหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สองบวกหน่วยบวกหนึ่งครับเท่ากับสามบวกหกบวกหนึ่ง สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบครับได้ศูนย์นะครับศูนย์ตัวหลังเลขทำสูตรครับนับลดหนึ่งแต้มคือเก้าครับบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือสูตรที่เก้าครับต่อไปสูตรที่สิบนะครับสูตรที่สิบให้นำหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามครับบวกหน่วยบนบวกเลขคงที่คือหนึ่งครับหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามครั้งที่สามออกหก แปด สองครั้งที่สามก็คือหลักหน่วยคือสองครับบวกหน่วยบนคือหกครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งเท่ากับสองบวกหกบวกหนึ่งนะครับในสูตรที่สิบสูตรสุดท้ายครับหน่วยสามตัวล่างที่สามบวกหน่วยบนบวกหนึ่งเท่ากับสองบวกหกบวกหนึ่ง สอง หกเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าครับได้เลขเก้าเลขทำสูตรเลยครับนับลดหนึ่งแต้มคือแปดครับบวกจากเลขแปดเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือสูตรที่สิบซึ่งเป็นสูตรสุดท้ายนะครับเมื่อได้ตัวเลขทั้งสิบสูตรนะครับได้เลขทั้งสิบสูตรก็จะนับแต้มชนเด่นกันนะครับนับแต้มชนเด่นกัน ว่าตัวไหนจะชนทั้งสิบสูตรนะครับตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับนับแต้มตั้งแต่เลขหนึ่งไปจนถึงเลขศูนย์นะครับเลขตัวไหนที่ชนทั้งสิบสูตรจะเป็นเลขเด่นชนสิบสูตรในชุดที่สองนะครับมาดูเลขหนึ่งกันนะครับอ่าหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร ห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรนะครับสูตรชุดที่สองเลขหนึ่ง สิบสูตรครับ ชนสิบสูตรนะครับเลขหนึ่งตัวที่หนึ่งครับต่อไปเลขสองครับ เลขสอง หนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขสองไม่มีครับก็ข้ามไปครับสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งไม่มีเลขสองข้ามไปครับต่อไปเลขสามครับ สูตรที่หนึ่งเลขสามไม่มีครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองเลขสามไม่มีก็ข้ามไปครับต่อไปเลขสี่ครับ มานับแต้มเลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรครับเลขสี่ชนตัวที่สอง สิบสูตรนะครับเลขสี่ครับต่อไปเลขห้าครับ นับแต้มเลขห้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตร แปด สูตรที่เลขห้าสูตรที่แปดไม่มีครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีเลขห้าก็ข้ามไปครับต่อไปเลขหกครับ เลขหกนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรสิบสูตรครับเลขหกเป็นตัวที่สามครับสิบสูตรครับ เลขหกครับเล่นตัวที่สาม สิบสูตรครับต่อไปเลขเจ็ดครับ นับแต้มเลขเจ็ดนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสูตรที่สี่เลขเจ็ดไม่มีนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไม่มีเลขเจ็ดครับต่อไปเลขแปดครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขแปดไม่มีครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่มีเลขแปดก็ข้ามไปนะครับต่อไปเลขเก้าครับ หนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตร สิบสูตรครับเลขเก้านะครับสิบสูตรนะครับเลขเก้าเป็นตัวที่สี่ครับชนสิบสูตรครับเลขเก้าครับต่อไปเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตร สูตรที่หกไม่มีเลขศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่มีเลขศูนย์เมื่อไม่มีเลขศูนย์ก็ ข้ามไปครับข้ามไปสรุปนะครับเลขทั้งสิบตัวเลขนะครับ ที่ชนทั้งสิบสูตรนะครับที่ชนเด่นทั้งสิบสูตรมีเลขที่ชนเด่นสิบสูตรอยู่ที่สี่ตัวเลขด้วยกันครับมีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าเป็นเลขเด่นหลักหน่วยปักหลักหน่วยบนชุดที่สองนะครับนี่คือ ชุดที่สอง สิบสูตรสรุปให้ท่านสมาชิกได้ดูแนวทางการคิดคำนวณนะครับต่อไปมาดูสูตรปักหลักหน่วยล่างในชุดที่สามครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับประธานโทษครับปักหลักหน่วยบนสองสูตรในชุดที่สามหลักการคิดการคำนวณ ก็ให้นำเลขหลักหน่วยบนงวดล่าสุดตั้งครับบวกเลขคงที่คือหนึ่งและเลขสามนะครับ สูตรที่สาม สูตรที่หนึ่งในชุดที่สามนะครับในชุดที่สามสูตรที่หนึ่งหลักการคิดการคำนวณนะครับ หลักการคิดคำนวณก็ให้นำหลักหน่วยงวดล่าสุดตั้งบวกเลขคงที่คือหนึ่งและบวกเลขคงที่คือสามเป็นสองสูตรครับสูตรที่หนึ่งครับ หลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือหกครับนำหกมาตั้งนะครับหกตั้งบวกเลขคงที่คือหนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดครับได้เลขเจ็ดนะครับเมื่อได้เลขเจ็ดก็นับลดหนึ่งแต้มคือหกครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือแปด เก้าแถวที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้าแถวที่สองเลขแทนคู่กับแถวที่หนึ่ง หกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่จะได้สูตรที่หนึ่งนะครับชุดที่สามครับหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่คือสูตรที่หนึ่งครับต่อไปสูตรที่สองครับสูตรที่สองนะครับนำหลักหน่วยตั้งนะครับคือเลขหกมาตั้งนำเลขคงที่คือสามครับสามมาบวกครับสามบวกหกได้กับเก้าครับได้เลขเก้านะครับสาม หกได้กับเก้าได้ได้นับลดหนึ่งแต้มครับเมื่อได้เก้าก็นับลดหนึ่งแต้มคือแปดครับบวกเพิ่มอีกสองแต้มคือศูนย์ หนึ่งครับแถวที่หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับแถวที่สองเลขแทนคู่แถวที่หนึ่ง แปดคู่กับสาม เก้าคู่สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่งคู่กับหกครับจะได้สูตรที่สองชุดที่สามครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกครับสาม สี่ ห้า หกนะครับจะนำเลขชนกันสองสูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองชนชนแต้มกันนะครับชนสองสูตรก็จะเป็นเลขเด่น ในชุดที่สามครับ เลขหนึ่งนะครับอ่าหนึ่งสูตรสองสูตรชนสองสูตรเลขหนึ่งตัวที่หนึ่งครับเลขหนึ่งครับต่อไปเลขสองครับ เลขสองเลขสองชนสูตรเดียวครับไม่เด่นครับเลขสองครับเลขสามครับสาม สามชนสองสูตรครับ เลขสามครับชนสองสูตรเลขสี่ครับสี่ สี่ชนสองสูตรครับเลขสี่ครับชนสองสูตรครับเลขห้าสูตรนี้ไม่มีเลขห้าครับเลขหกครับเลขหกเลขหกชนสองสูตรครับ เลขหกชนสองสูตรนะครับเลขเจ็ดครับเจ็ด เจ็ดมีสูตรเดียวครับไม่เด่นครับเลขแปดครับ เลขแปดเลขแปด เลขแปดเลขแปดนะครับเลขแปดชน อ่าเลขแปดเลขแปดชนนะครับเลขแปดชนนะครับ ชนตัวที่ห้าครับเลขเก้าครับเก้า เก้าชนตัวที่หกครับ เลขเก้าชนนะครับตัวที่หกนะครับ เลขศูนย์ ศูนย์ไม่ชนครับสรุปนะครับสรุปเลขนะครับสรุปตัวเลขที่ชน ในชุดที่สาม สองสูตรเลขชนกันก็จะมีเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เลขหกเลขแปดเลขเก้าครับ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้าเป็นเลขเด่น หลักหน่วยบนในชุดที่สามครับผมก็จะนำเลขชุดที่หนึ่งชุดที่สองมาชนกับชุดที่สามนะครับมาดูสูตรการชนกันนะครับ ในสูตรชุดที่หนึ่งครับชุดที่หนึ่ง เลขเด่นนะครับในชุดที่หนึ่งปักหลักหน่วยบนนะครับปักหลักหน่วยบนในชุดที่หนึ่งครับได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวครับสาม สี่ ห้า แปดครับสาม สี่ ห้า แปดครับชุดที่หนึ่งมีสามมีสามนะครับ มีสี่ครับ มีห้าครับ มีแปดครับชุดที่สองครับชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ในสูตรชุดที่สองครับ หลักหน่วยนะครับเลขเด่นชนสิบสูตรมีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับ มีหนึ่งครับมีสี่ครับมีหกครับมีเก้าครับ มีหนึ่งมีสี่มีหกมีเก้าครับส่วนชุดที่สามครับ ชุดที่สามนะครับ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้าครับหนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้า นะครับหนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้าครับ ชนสามสูตรนะครับสรุปชนสามสูตรนะครับ ชนเด่นนะครับ สรุปชนเด่นนะครับ สรุปชนเด่นครับ ชนเด่น สามสูตรครับ ชนเด่นสามสูตรก็จะมีตัวเลขที่ชนสามสูตรนะครับ เลขที่ชนสามสูตร สามสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามครับเลขที่ชนสามสูตรเลขสามเลขสาม ไม่ชนครับอ่าเลขสี่สี่ ชนครับเลขสี่ชน เลขห้าเลขห้าไม่ชนครับเลขแปดเลขแปดไม่ชนครับสรุปนะครับ ชนตัวเดียวครับ ชนตัวเดียวเด่นตัวเดียวนะครับ ชนเด่นตัวเดียวก็คือ เลขสี่ตัวเดียวครับเลขสี่ตัวเดียวเป็นเลขปัก หลักหน่วยบนนะครับ ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สรุปเลขชนนะครับ มีเลขตัวเดียวที่ชนคือเลขสี่ครับ สี่ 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 ชนตัวเดียวนะครับ เด่นตัวเดียวเลยนะครับ ในงวดนี้ครับ มาตัวเดียวถ้าในสูตร นี้ไม่ ผิดนะครับ สูตรหนึ่งสูตรสองถ้าไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ สูตรสามเป็นสูตรตัดสินนะครับ สูตรนี้เดินบ่อยดีนะครับ เดินสูตรที่สามนี่ถือว่าเป็นสูตรที่ตัดสินนะครับ ถ้าในกรณีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดก็จะมาอยู่ที่รวมอีกสูตรหนึ่งนะครับ ถ้ามีรวมอีกสูตรหนึ่ง จะได้เลขเด่นครบทุกตัวนะครับ ในครบทุกตัวในกลุ่มนี้ครับ แต่เด่นที่สุดก็คือเน้นน้ำหนักไปที่เลขสี่ครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นเลขปักหลักหน่วยบนนะครับ ปักหลักหน่วยบนในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการสรุปสูตร ทั้งสามชุดนะครับ ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่ง ชุดสอง ชุดสามครับ ชุดหนึ่งได้เลขเด่นอยู่ที่ สาม สี่ ห้า แปด ครับ ชุดสองได้เลขเด่นอยู่ที่ หนึ่ง สี่ หก เก้า ชุดที่สามได้เลขเด่นอยู่ที่ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้า ครับ สรุปชน สี่ สาม สูตรนะครับ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม ชนตัวเดียวครับ ชนเดียวคือเลขสี่ครับ น้ำหนักไปที่เลขสี่มากกว่าตัวอื่นนะครับ นี่คือสูตรปักหลักหน่วยบน ในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมก็สรุป หาข้อมูลมาลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆหวยเด่นๆมาลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ